เนี่ยกะ
ฮะ
รถของคิงอะ อ้ายเสม
ก็เนี่ยกะครับ
อันนี้มันรถไฟของเล่นละอ่อน
โอ้ บ่มีปัญหา เป๋นรถ carconfirm หวดหมด เสมจัดให้ จัดให้ เนี่ย อะจืด
โอ้ยเสม
แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
คิงยังมาเนี่ย
มานี่ มานี่แหละ
เดี๋ยวก่ะ ผ่อผ้า
คิงเตียวไปเตียวมาหาเมาหัวนะ
โอ้ ผ่อผ้าผ่อครัวไว้หื้อกิ๊กอะ
เตียวไปเตียวมาฮะ หาเมาหัว
เอาว่าใหญ่ ว่าใหญ่ ฮ้องนี่หยังประเดี๋ยวนี้
คิงว่าใดเรื่องรถ
อ๋อ รถ
เออ
ผมไปอู้ไว้กะ ได้อู้กับลุงชัยไว้กะ
เออ
รถหยัง
คิงว่ารถมือสองอะ
รถมือสอง
เออ
จ๋ำได้ละตี้อู้วันนั้นแม่นก่อ
เออ
ลุงชัยก็ได้แบบใด แบบลากแบบจูงอะ
บ่เอา
ก็ได้อย่างใด แบบสติกเกอร์ลายไทยอะ แล้วถามมาได้เนอะ
บ่เอา
อ้าว แล้วรถอะหยังอะ
ก็รถเก๋งอะ ตี้ขับอะ
อ๋อ ตี้ผ่อไว้วันนั้น
เออ
จ๋ำได้ละ เว็บไซต์ carconfirm
เออ
มา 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 เดี๋ยวจะเปิดหื้อผ่อเลย ต้องก๋านเลยแม่นก่อ อยากได้แม่นก่อ โอ้ย บ่มีสตางค์ บ่มีปัญหาเลย มานี่เลย เสมจัดให้ จัดให้ carconfirm ประมูลรถมือสอง ขายรถมือสอง ฮับซื้อรถบ้าน เต็นท์รถมือสอง รับซื้อรถมือสอง ทั่วราชอาณาจักร เข้าใจ๋ก่อ เอาบ่ะ ไปผ่อเลย
ฮะ ไปผ่อ
บ่าเดี่ยวนี้เว็บไซต์เนี่ย เปิ้นจะเปิดทั่วประเทศเลย แต่บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นเปิดภาคเหนือก่อน เปิ้นเปิดภาคเหนือ เฮาไปผ่อบ่ หรือว่าถ้าลุงชัยบ่มีเงินดาวน์ บ่มีเงินก้อนตี้จะไปซื้อรถเปิ้น ถ้าได้รถมือสอง ลุงชัย ผมจะบอกหื้อลุงชัยเลย ลุงชัยจะไปง่าว ไอเดียมันต้องมี ถ้าอยากได้รถมือสองเปิ้น ลุงชัยซื้อมือนึ่งไปแลกเปิ้นเลย เข้าใจ๋ก่อ
ซื้อมือนึ่งไปแลกรถมือสอง
เออ
ง่าวนะกะบ้า
มือสองก็คุณภาพดีอะ
เออ
ใผจะลวกหรือใผจะอ้ากอะ
คิงมันง่าว ฮาลวกคิงก่อน ฮาซื้อรถมือนึ่ง แล้วเอารถมือนึ่งไปแลกมือสอง
เออ
ควายนะกะบ้า
อ้าว ก็มือสองเปิ้นคุณภาพดี เปิ้นถึง
เออ
การันตีไว้หั้นแล้ว
ฮาซื้อรถมือนึ่ง ฮาไปแลกรถมือสอง ไอ้ควาย
แนะนำดี
เออ บ่ต้องแนะนำ ฮาอะหยัง ซื้อรถมือนึ่งไปแลกรถมือสอง
ก็ผมผ่อไว้หื้อเนี่ย เนี่ย รถมือสองคุณภาพดี เอามือนึ่งไปแลกแม่งเลย
ไอ้ควาย
อ้าว
ซื้อรถมือนึ่งไปแลกรถมือสอง ใผตี้ไหนมาแลก
เอาแต่คุณ แล้วแต่คุณ แนะนำหื้อไปได้ แล้วแต่คุณ อ่ะ
เออ
เอารถเฮาไปประมูลบ่ ผมมีหั้นกั๋น เนี่ย ตี้เว็บเนี่ย carconfirm เนี่ย เอารถไปประมูล ป่ะ ป่ะ ป่ะ
ป่ะ
มา ตวยก้นผมมา มา
เดี๋ยวรถคิงอะ
เออ มาเลย มาเลย เอาไปประมูล มาเพกอะ
มา เมื่อใดจะถึง
โอ้ ใจเย็นก่ะอ้าย อันนี้นะ เอาเข้าเว็บประมูลของเว็บ carconfirm อันนี้นะ อู้ซื่อๆ นะ ได้เงินแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้มือหนึ่งเนอะ ประหยัดน้ำมันตวยแหม ประหยัด บ่ใจ้ว่า 100% นะ ประหยัดล้านเปอร์เซ็นต์เลย เสมจัดให้ จัดให้ นี่
เนี่ยกะ
ฮะ
รถของคิงอะ อ้ายเสม
ก็เนี่ยกะครับ
อันนี้มันรถไฟของเล่นละอ่อน
โอ้ บ่มีปัญหา เป๋นรถ carconfirm หวดหมด เสมจัดให้ จัดให้ เนี่ย
ไหนมีไหนรถคิง
ก็เนี่ย มา ทดลองขึ้นก่อน ขึ้น มา ขึ้น ทดลองขับ มา ทดลองขับเลย อ่ะ ขึ้น โอเค พร้อมหรือยัง พร้อมเดินทางหรือยัง โอเคก่อ
นิ่ม พอ อ้ายเสม
บ่ใจ้นิ่มก่อ ผมถาม
ห้ามเมาหัว
นิ่มก่อ
มานิ่ม พอแล้ว ห้ามเมาหัว
ไปเดือด ไปเดือด
ฮาบอกว่าห้ามเมาหัว ไอ้เสม
คิดถึงรถมือสอง ต้องที่ carconfirm เลือกเต็นท์ที่ชอบ รถที่ใช่ ง่ายๆ ไม่ต้องออกจากบ้าน ทำสัญญาถึงที่ ส่งฟรีถึงบ้าน ขายเงินสด จบงานไว ได้ราคาดีที่ carconfirm อยู่จังหวัดไหนก็ขายรถได้ง่ายๆ ไม่ต้องออกจากบ้าน คลิกหาเรา carconfirm อะจืบ